สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ธัญญรัตน์กับเปียก ช่องของคนรักสุขภาพด้วยสมุนไพรสำหรับคลิปนี้นะคะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรสำหรับแก้ปัญหาผมหงอกมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังค่ะ ผมของเปียกนะคะ สีที่เห็นเนี่ยนะคะ เป็นสีผมธรรมชาติที่ได้จากการใช้สมุนไพรสระผมนะคะ ใช้ติดต่อกันมาสามปีกว่าแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสมุนไพรที่ว่านี้คืออะไร ถ้าอยากรู้แล้วตามมาค่ะ
ค่ะสำหรับน้ำสมุนไพรสูตรนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยใบเทียนกิ่งใบย่านางและเปลือกมันฝรั่งนะคะ และยังมีน้ำดื่มด้วยนะคะ เราต้องใช้น้ำสะอาดนะคะเพื่อนๆ ในการที่จะมาต้มเปลือกมันฝรั่งของเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะปอกเปลือกมันฝรั่งก่อนค่ะ สรรพคุณของเปลือกมันฝรั่งก็คือ <coughs> จะทำให้ผมของเรานะคะ เงางามมีสุขภาพผมที่ดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็จะปอกไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากปอกเสร็จนะคะ เราก็จะนำไปต้มค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ปอกไปเรื่อยๆค่ะ น้ำสมุนไพรของเราที่ได้นี้นะคะเพื่อนๆ เราจะใช้สระได้บ่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าจะไม่มีพิษหรือว่าเป็นอันตรายนะคะ ไม่ส่งผลเสียกับสุขภาพเส้นผมค่ะ ยิ่งใช้บ่อยยิ่งดีต่อสุขภาพเส้นผมนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากเราปอกเปลือกมันฝรั่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง ลิตรนะคะ แล้วก็นำไปต้มนะคะ ด้วยไฟกลางนะคะ เพื่อนๆ ต้มให้เดือดนาน ยี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะพักไว้ ห้า นาทีนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เราจะพักไว้ ห้า นาทีก่อนที่เราจะนำมากรองแล้วก็นำไปปั่นนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะมาหั่นใบย่านางนะคะ ใช้ใบย่านาง ยี่สิบ ใบนะคะ สรรพคุณของใบย่านางคือจะทำให้ผมดกดำแล้วก็ชะลอการเกิดของผมหงอกนะคะ ค่ะ หลังจากหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปในโถ แล้วก็ตามไปด้วยใบเทียนกิ่งนะคะ สองขีดครึ่งหรือว่า สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมาปั่นนะคะ เรากรอง เรากรองน้ำมันฝรั่งที่ต้มนะคะ มาปั่นใบเทียนกิ่งกับใบย่านางนะคะ สรรพคุณของใบเทียนกิ่งก็คือให้สีน้ำตาลทองกับเส้นผม ช่วยล้างสิ่งสกปรกออกจากเส้นผมนะคะ แล้วยังป้องกันผมจากแสงแดดไม่ให้ผมแตกปลายด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการปั่นนะคะ ปั่นจนละเอียดนะคะ แล้วก็เอาไปกรองนะคะ เราจะนำน้ำสมุนไพรที่ได้นะคะ มาสระผมนะคะ เพื่อนๆสามารถสระได้ทุกวัน สระวันเว้นวันนะคะ เพราะว่าน้ำสมุนไพรนี้ไม่มีส่วนประกอบของสารเคมีใดๆ ไม่มี สิ่งที่ทำให้เราแพ้นะคะ เพราะว่าตัวเปี๊ยกเองใช้มาสามปีแล้วนะคะ เมื่อก่อนเปี๊ยกเป็นคนที่ผมแห้งฟูแล้วก็แตกปลายค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากกรองเสร็จแล้วปั่นเสร็จแล้วเราก็มากรองนะคะ กรองแล้วก็จะได้น้ำสมุนไพรค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ